โอเคทุกคนก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่กดไลค์ให้ถึง 8,000 ไลค์ thank you ครับผมก็คลิปนี้ใครที่ดูนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ไม่เดือดร้อนก็กดให้กูหน่อย <laughs> โอเคทุกคนต่อจาก part ที่แล้วเว้ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเหมืองเรากำลังหาแร่ซึ่งหลังจากที่ part ที่แล้วเราลงไป ผมก็ไปเจอคอมเมนต์น้องๆหลายๆคนคือแบบ โอ้ยคือแบบพี่เวฟครับมันจะโหดอย่างงู้นอย่างนี้ คือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ mod ตัวเนี้ยมันจะทำให้ monster ขุดได้หรือเปล่าแต่ว่าพี่เวฟเนี่ยได้ปรับตัวเกมให้เหมือนกับฝรั่งทุกอย่างโอเค ซึ่งก็น่าจะโหดพอสมควรไว้ทุกคน ก็คือว่าผมปรับตัวเกมมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ เสียงอะไร เสียง what เสียงน้ำเลยโธ่เสียงซะดังเชียว <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะไปหาแร่เหล็กนี่แหละไอ้แร่เหล็กนี่แหละ โดยที่เราจะเอาแร่เหล็กนี้นะครับผมไป craft แบบว่าเป็นรั้วบ้านไง คือเราจะเอาไอเนี้ยไปทำเป็นรั้วบ้านเราไง คือแบบว่าเคยดูในหนังซอมบี้ไหมคือแบบจะมีรั้วแบบป้องกันอะไรเงี้ยก็เท่เท่สัส แล้วนี่แร่อะไรวะเนี่ย เนี่ยไอ้แร่เนี่ยผมว่าเราควรที่จะเอาไปเยอะๆเว้ยเดี๋ยวขอลอง search ดิ ไอ้แร่ตัวนี้เหรอ C O P C เดี๋ยวดิ C O P P R แร่ตัวนี้น่าจะไป craft ดาบ damage 9ได้โอ้โห damage 9เลยนะ ใช้ประมาณ อุ้ย ใช้ไม่เยอะเลยนะได้ damage 9ทุกคน <laughs> นี่ขนาดเรามีดาบแค่ damage 7กูยังโหดขนาดเนี้ย นี่ถ้ามีดาบ damage 9กูจะขนาดไหนก็คิดดูแล้วกัน พี่เวฟครับ มันโหดจริงๆนะครับพี่ ไอ้สองเอ็งชักจะดูถูกพี่เกินไปแล้ว กูเห็นอยู่นะคอมเมนต์นะ part ที่แล้ว เอ็งชักจะดูถูกพี่เกินไปแล้วถ้าเกิดว่าพี่เล่นโดยใช้ลาวาเนี่ย monster มันจะทำอะไรพี่ไม่ได้เลยนะ คือแบบหลายคนก็บอกพี่ครับใช้ลาวาได้เถอะ คือถ้าพี่เล่นแบบใช้ลาวาได้อะมันจะเป็นการที่เล่นแบบทุเรศเกินไปใช่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้นะทุกคนนี่ไง ว่ามีเหล็กอยู่ทุกที่เลยทุกคน เหล็กค่อนข้างที่จะหาง่าย แต่ว่าเราก็ต้องใช้เหล็กเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยมา เดี๋ยวใน part นี้ผมว่าเราควรที่จะออกไปล่าสัตว์เนี่ยทุกคน ว่าเราควรที่จะทำดาบหรือว่าอะไรก็ตามที่ damage เดี๋ยว ตอนคืนมาเนี่ย โอ้ ฝนตกก็โถเอ้ยฝนตก อ๋อผมว่าแล้วทำไมมัน โอ้ my god เดี๋ยวนะ แล้วอ๋อตกใจ <laughs> นึกว่าบ้านตัวเองไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวอันนี้มาแล้วก็เอาอันนี้มาด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอุปกรณ์กันดีกว่า นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนแล้วครับจ้าอันนี้ใส่ไป อันนี้ก็ใส่ไป ส่วนไก่ตัวนี้ปล่อยไป เราจะยังไม่ยุ่งกับเขา แล้วก็เอานี้มา ครับเลยทุกคน สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือเจ้านี่ฮะ ไม่ใช่ไอ้ชิบหาย อันนี้สิ แล้วก็ตามด้วยถังน้ำ เดี๋ยวว่าเราต้องทำแหล่งอาหารไว้นี้หน่อย ใช่ไหม เอาไว้บริเวณนี้น่าจะได้นะซึ่งตอนนี้ก็ มันเหมือนจะมืดอีกแล้วว่า ไอ้บ้าเอ้ยนี่กูจะต้องมาใช้ชีวิตท่ามกลางสายฝนเลยนะ คือผมไม่อยากจะใช้ชีวิตตรงแบบสายฝนหน้าเวลาฝนตกอ่ะ มันมีแกะปะวะอยากได้แกะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะวิ่งอยู่ตอนกลางคืนทุกคน ขอปรับ สภาพอากาศเนี่ยปรับเป็นศูนย์เลยแล้วกัน จะได้ดูเงียบๆไงเงียบเหงาเงียบเหงาเดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมว่าเราจะใช้ไก่ที่เรามีอยู่ประมาณ7ชิ้นเนี่ยออกไปล่าแกะดีกว่า อย่างน้อยคือเราสามารถนอนได้ไง คือถ้าเกิดว่าเราใช้แกะอย่างน้อยเรานอนได้ไงอันนี้เรานอนไม่ได้เลยอ่ะนี่กู ราดน้ำก่อนทุกคนเย่ thank you แล้วก็เราจะต้องมาเอานี่มา1 2 3 4แล้วก็ มันจะใกล้ไปนะผมว่านะมันต้องถัดไปอีกตั้ง2บล็อก <laughs> ระแวงระแวงไม่มีอะไรไม่มีอะไรระแวงเฉยๆแหมเผื่อมันมีตัวอะไรวิ่งมาข้างหลังไงเดี๋ยวมันก็เข้ามาแบบไม่ได้ตั้งตัวไง หวาดระแวงหวาดระแวงอยู่เลยจะอย่านะอย่านะอันนี้โอเคมาเฮ้ยทำไม monster มันหายวะทำไมผมรู้สึกว่ามันกลัวผมปะเนี่ย มันหายไปแล้วหมด1 2 3 4โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นระยะใช่ระยะของ เดี๋ยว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 อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับหลายพูดบ่ มึงมาหลายพูดบ่เดี๋ยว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 อันเน่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาทำไมเยอะแยะมาทำไมฮะมาทำไมอันนั้นนั่นเน่อะไร อ่ะตายตายตายอุ้ยอุ้ยน่ากลัวจังเลย มาดิมึงมาดิมึงเข้ามา ลงมาเลยลงมา นิ่งไอตัวนี้ก็นิ่งไอตัวนี้ก็นิ่งมันทำไมไม่เดินมาหาเราเลยวะทุกคนอ่ะมากระโดดมานี่ มา ฆ่ามึงหน่อยมา เรียบร้อย ง่ายๆทุกคนโอเคเอานี่มาแล้วก็ใช้แท่งไม้เดี๋ยวนะ แท่งไม้เราหมดแล้วทำไมแท่งไม้เราหมดเร็วจัง What จริงจังปะเนี่ย เรียบร้อยแท่งไม้หมดว่ะไอ้บ้าเอ้ยเสียดายนี่ฆ่าไปฮะ monster มาโง่ๆผมว่าผมน่าจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ ง่ายนะ รู้สึกว่าอยู่ง่ายนิดนึงก็แค่จะมี monster ที่แบบวิ่งเร็วๆแล้วก็มาจะมาตีกูเนี่ย ตายเรียบร้อยอันนี้ทิ้งไป ง่ายเกินโอ้ยค้างอย่า อะไรครับอะไรครับ ซอมบี้อ่ะจะมาสู้กับผมได้ครับ อันแน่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 มีมาเพิ่มมีมาเพิ่ม มุกเดิมๆมุกเดิมๆวับ อะไร อะไรมากันซะเยอะเชียวแม่ วิ่งมาเลยมากันใหญ่ ท่ามกลางสายฝนมาเลยมา เข้ามาทีเดียวเลยมา นั่นแหละมา รวบรวมซอมบี้ <laughs> รวบรวมซอมบี้ เวฟกูไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นกูก็ยังจะทำต่อไปมาดิมา มาเลยมาเฮ้ยเดี๋ยวไม้เรามันหายไปไหนวะทุกคน ผมจำได้ว่าเรามีไม้อยู่ไม่ใช่เหรอแต่ทำไมกดอันนี้แล้วมันดูสว่างสวัยจังวะ ผมจำได้ว่าเรามีไม้อยู่ไม่ใช่เหรอวะ โอเคมาฆ่ามาได้ละเหลือตัวเดียวอ่ะตายแล้วก็อันนี้เอาไปปลูก เพราะว่า monster เวลาเขาเดินผ่านก็ ไม่น่าจะนี่หรอกมั้งเนาะไม่น่าจะกระทืบจนพังหรอกมั้งเนาะเพราะว่ามันไม่ได้โดดอะ monster มันไม่ค่อยได้โดด อะไร นี่ก็วิ่งตามกูเหลือเกินอ่ะตายไป อ่ะโธ่ easy easy อันนี้เก็บมาแล้วก็ไม้นี่หน่อย โอเคเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยผมเหมือนว่าเราต้อง craft เป็นที่จับใช่ไหมทุกคน ที่จับก็คืออันนี้ ซึ่งมันต้องใช้ใยแมงมุมซึ่งใยแมงมุมเราหาไม่ได้แน่นอน ใช้อ๋อหนังสัตว์ใช้ได้ปะ แล้วกูจะไปเอาจากไหนหนังสัตว์ไอไก่ drop ไอไก่ไม่ drop หนังสัตว์ดิไก่มันไม่ drop หนังสัตว์อ่ะโอ้โหแล้วแบบบรรยากาศฝนตกแบบนี้กูจะไปไหนได้วะเนี่ย โถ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 ชีวิตเฮ้ยเดี๋ยว ลืม จดพิกัดกัน556 40 410เรียบร้อยผมบอกทุกคนแล้วว่า mod มันไม่ได้โหดอะไรหรอกโอ้โถแค่ monster โง่ๆใช่ไหมโอ้โถมันไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวกูเปิดเพิ่มเสียงกันรู้สึก ไม่มีอรรถรสอย่าลืมนะฮะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าไม่เดือดร้อนมากจนเกินไปกดไลค์ให้กูด้วย อยู่ไหนวะตรงนู้นมีว้าวอุ้ยเหมือนท้องฟ้าไม่ใช่เหมือนสัตว์จะเป็นใจมันจะมีฝูงวัวให้เราตรงนี้ด้วยครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอหน่อยนะจ้าต้องใช้ขวานสับนะทีเดียว นี่ไงได้มาแล้ว <laughs> ก็ โอเค เนี่ยมาอย่างน้อยได้2อันคุณหลบใต้ต้นไม้ก่อน ไอ้ฝนนี่ก็ตกมาไม่หยุดเลยเว้ย เหมือนจะมีน่านไง น่านไงมันทุกด้านทุกที่ทุกทางโอเคกลับไป craft ที่บ้านก็ได้ครับ ผมกลับไป craft ที่บ้านก็ได้ครับพี่แต่พี่จะมาเยอะขนาดนี้แต่ผมก็ไม่กลัวหรอกนะบอกให้ จะกระอุ้ยอุ้ยจะโดนแล้วเนี่ยอุ้ยจะโดนแล้วอุ้ยอุ้ยมาใกล้แล้วว่ะอุ้ยตายแน่เลย <laughs> โอ้ย monster นางงูเอ้ยมึงจะสู้กูได้ไงอะโธ่ไอ้ปรสิต mod ที่แล้วยังโหดกว่าผมคิดว่าไอ้ปรสิต mod ที่แล้วยังโหดกว่าเว้ยคือแบบ คือผมมันยูทูบเบอร์แบบ Minecraft อะที่แบบตำนานอะเขาจะว่ามันจะมาตายแบบเรื่องโง่ๆแบบนี้มันไม่ใช่ทุกคน มา ครับเป็นโต๊ะครับก่อนโอเคแล้วก็วางไว้ห่างๆนะครับประมาณสัก อ่ะตรงนี้แล้วก็ตามด้วยเหรอครับเป็นแท่งไม้ขึ้นมาตามด้วย วิธีการคราฟเจ้าดาบเล่มนี้นะครับจะต้องใช้เป็นนี่ ต้องใช้เป็นไม้อย่างนี้เหรอแล้วก็ใช้เป็น โอเคได้มา4แท่งครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้เหรอเวลาจะคราฟก็ damage คือ9แต่ delay มันฟันนานแต่ว่าหรือยังไงวะผมไม่เข้าใจอะลองดิ ว้าว วิแรงอยู่นะ damage 9คือแบบ delay ก็ไม่นานนะทุกคนคือแบบแป๊บเดียวเลยอะ <laughs> อะไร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 มึงอะไรมึงอะไรอุ้ย2ทีว้าวดาบ damage 2ทีตายมาดิมาดิมาดิเอ้าไม่ตายเว้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยมันไม่ตายว่ะทุกคน มันไม่ได้2ทีตายประมาณสักโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเบาลูกเบาเบา damage ประมาณ3ทีถึงจะตายว่ะ อุ้ยเสียดายอ่ะนึกว่าจะแรงกว่านี้เว้ยเดี๋ยว ดูเหมือนว่า item มันจะสามารถได้ทุกคนมานี่ไปไหนโอเคตายเหมือน ว่าโอ้ คือดาบ damage มันแค่9เว้ยเอาเดี๋ยว แล้วมัน <laughs> เดี๋ยวแล้วมันเอาทิ้งยังไงวะ เอ้ามึงมีไปทำไมเนี่ยถังขยะเนี่ย ไม่จะทิ้งได้เลย บ้าเอ้ยอุตส่าห์เป็นคนดีทิ้งลงถังขยะโอเคตอนนี้เราก็ได้มานิดหน่อยนะครับแล้วก็เหล็กนี่วิวก็เอาเผาไว้ดีกว่าเนาะเราก็ไม่น่าจะไปไหนหรอกอยู่แถวๆนี้แหละเผาไว้นะครับเพื่อเพิ่มความสว่างแล้วก็เวลามี monster ก็ไม่ยากฮะวิ่งมาแล้วก็โดด ใช่แล้วก็ปล่อยให้พวกเขาลงไปแบบโง่ๆสวัสดีครับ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 เดี๋ยวพี่ว่าเราจะไปฟาร์มไม้ฝั่งนู้นไว้ดีกว่าเนาะรอเช้าพอดีแหละ ฆ่าไปเดินมาเดินมา <laughs> ไอ้พวกนี้บอกกูไม่ไปนะไอ้กูไม่อยากจะไปอยู่ข้างล่างกับพวกมึงไอ้พวกนี้แบบกูเดินถอยก็ได้ป่ะโอเค มาเดี๋ยวเราเคลียร์ไม้บริเวณนี้ออกไปดีกว่าทุกคนเพราะว่าพี่เวฟต้องการพื้นที่โล่งแบบนิดนึงใช่ฮะ มาอีกแล้วอุ้ยเดี๋ยวเหมือนว่าดาบนี่มันจะพังเร็วเนาะ damage ดาบแรงก็จริงนะเว้ยแต่ว่าเหมือนจะพังเร็วนิดนึงไม่นิดอะผมว่ามันพังเร็วมากเหมือนจะเช้าแล้วทุกคน สัญญาณตอนเช้ากำลังมา ฝนกำลังจะหยุดตก <laughs> กูอยู่ท่ามกลางสายฝนกับ monster โคตรเยอะก็ทำอะไรกูไม่ได้อยู่ดิ ง่าย ง่ายเหลือเกิน <laughs> ทำอะไรกูได้ซอมบี้ทำอะไรกูได้เธอเวฟมันเก่งนะพี่เอ้ยเธอ กูเก่งกว่าแค่นั้นเอง562แล้วก็368โอเค เช้าละมาเดี๋ยวเราออกไปหาล่าแกะกันหน่อยเดี๋ยวทุกคนเพราะว่าตอนนี้เวียต้องการที่นอนเนี่ยเพราะว่าเวลาฝนตกเงี้ยโอ้ยเฮ้ยกูโคตรไม่ชอบอ่ะคือเวลามันฝนมันตกมันน่ารำคาญจริงๆนะเว้ยคือแบบดูดิมันเป็นเส้นอยู่ตรงหน้าจอกูเดี๋ยวกูโคตรเกลียดเลย ไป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 หยุดตกแล้วนะฝนอะวิ่งไปท่ามกลางแบบต้นไม้ใช่มันจะเป็นแบบเนี่ยที่หลบฝนมีหมาป่าด้วยฮะแล้วก็อุ้ยไก่งวงว่ะ ไก่งวงว่ะเฮ้ยขอฆ่าดิ drop เป็นแหละ อ๋อ drop เป็นน่องไก่ เอามาครับเพราะว่าทุกอย่างตอนนี้เราต้องกิน <laughs> ทุกอย่างเอ้ยเดี๋ยวอ้อยเออว่ะอ้อยต้องใช้อ้อยต้องใช้โอ้เจ็บอ้อยต้องใช้อะเพราะว่าอ้อยเราเอาไปทำที่ enchant ได้นี่ถ้าเกิดมีที่ enchant กูจะโหดขนาดไหนทุกคนดูสิ ขนาดยังไม่มีที่ enchant ยังโหดขนาดเนี้ยนี่ถ้ามีที่ enchant นี่คือแบบ สับประหลาดอะเออจริงๆ easy มาสวัสดีครับ อันนั้นอะไรอะอ๋อต้นไม้อะโถไอ้กูนึกว่าอะไรไอ้ฝนนี่มันจะหยุดตกเปล่าวะ <laughs> กูอยากจะรู้ว่าไอ้ฝนนี่มันจะหยุดตกไหมมันก็เช้าแล้วนะเว้ยคือมึงจะไม่หยุดตกให้กูเนี่ยเลยเก็บมา โอเค บริเวณนี้ผมเดาๆดูแล้วมันน่าจะมีแกะอยู่ไหม แกะอ่ะเดี๋ยวส่องกล้องดูดิ แกะก็ไร้วี่แววเลยว่ะทุกคนผมว่าใน biome นี้มีแกะ ผมคิดว่าใน biome นี้น่าจะมีแกะโอ้โหแล้วก็ สายฝนเนี่ยก็ยังไม่หยุดตกใช่แล้วก็ตกทั้งชีวิตจริงแล้วก็ตกทั้งในเกมครับผมช่วงนี้หน้าฝนก็ดูแลสุขภาพด้วยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วกดไลค์ให้กูด้วยขอบคุณมากครับผมไปละเดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนด้วยมานี่ดิมานี่โอ้ยเดี๋ยวลำบาก เฮ้ยจะปั๊บ เธอคือเวลา monster มันทำลายบล็อกอะทุกคนผมก็มีวิธีรับมือแล้วเว้ยคือมัน easy baby baby อะไรอะไรอะไรรอบนั้นกูอุ้ย drop หนังด้วยแฮะ อะไรอะไรตีก็เบายังจะห้าวอีกนะมึงอ่ะฮะตี damage แรงๆหน่อยแรงๆหน่อย เธอใส่ได้ปะเอาฝนหยุดตกแล้ว อันนี้ไปทำอะไรอ่ะ S N N W Y <coughs> คืออะไร คืออ๋อ ไปคราฟเป็นชุดเกราะอ๋อสามารถทำเป็นหนังสัตว์ได้ด้วยว่ะทุกคนโอเคอย่างนั้นก็ดีฮะเอาไปคราฟไป ผมว่ามันเอาเก็บสิอันนี้ก็น่าจะทำได้โอเคเรียบร้อยส่วนหัวหมานะฮะหัววูฟ หัวหมานี่สามารถ ทำอะไรไปต้มกินเหรอ <laughs> เอาใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้อ่ะมันไม่มีเกราะด้วยแหละโอเคงั้นปล่อยไป โอ้โหสภาพ คิดถึงเวลาไม่มีฝนเหลือเกินในตายเถอะไปเดี๋ยวเราออกตามหาแกะครับผมพี่เวว่าไบโอมที่มันเป็นโอ้ยกระตุกไบโอมนี่มันเป็นต้นสนนี่น่าจะมีแกะอยู่นะอุ้ยเดี๋ยววิ่งมาแป๊บๆมาเจอนี่แล้ววะ สถานที่พื้นที่โลก มันไล่อะไร มันไล่ตามอะไรทุกคนอุ้ยมีต้นแอปเปิลด้วยแอปเปิลไปกูไปเอาต้นแอปเปิลกันไอ้ต้นแอปเปิลนี่มันมีไอ้นี่เปล่าอ่ะเดี๋ยวมันเหมือนจะกัดกันเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยว สวัสดีครับน้องหมาอ๋อมันกัดไก่ อะโธมานี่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 กุ๊กกุ๊กกุ๊กเอาไม่ใช่ นี่ตายตายมึงตายอุ้ยมีเนื้อด้วยอ่ะแล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นหมาบ้านว่ะ อันนั้นน่าจะเป็นหมาป่าอันเนี้ย ใช่อันนี้น่าจะเป็นหมาป่าอะฆ่าไปคือเวลาเราฆ่าหมาป่ามัน drop หนังไงเราเอาไว้ทำแบบที่ enchant ทุกคนก็ดีฆ่าหมา ไม่ต้องไปฆ่าวัวฆ่าหมาเอามานี่มานี่มานี่ มาตีกูตีกูตีกูตี โอเคครับอะ เออว่ะ ไม่ขับได้นี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย กูได้แล้วว่ะโอเค ที่เหลือก็หาอาหารแล้วแล้วกันเนาะขนนกเก็บไว้ขนนกก็เก็บไว้เถอะ ไม่รู้จะเอาทิ้งไปทำไมน่าจะมีประโยชน์ทุกอย่างแล้วก็มีต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันสามารถปลูกแล้วก็จะออกผลได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอเดินดูบริเวณนี้ดิ ขอแบบเดินเดินอยู่แล้วไปเจอหมู่บ้านได้ไหม <laughs> ขอแบบเดินเดินอยู่แล้วไปเจอหมู่บ้านได้ไหมหมู่บ้านใหญ่ๆสักที่หนึ่งอะแล้วมีแบบทุกอย่างพร้อมแล้วก็พร้อมเก่งวัวด้วยนะเมื่อกี้เหมือนจะนี่ฮะอ้อย เหมือนจะมีอ้อยเกิดเก็บมา ผมบอกแล้วว่า monster ใน mod เนี้ยมันทำอะไรผมไม่ได้หรอกทุกคนต่อให้มันจะมีแบบว่าความแข็งแกร่งมากมากเพียงใดเดี๋ยวกูได้ไอ้นี่ใหม่ครับเอาหัวหมูว่ะ เย้ยได้เป็นหัวหมูวางได้ป่าวะ ไม่ได้เอาทิ้งไหมเกะกะ เอานี่ล่ะเอาน่องไก่ไก่งวง item นี่มึงก็ไม่ <laughs> item นี่มึงก็ไม่แบบไม่เหมือนกันเลยนะมึงคือแยกทุกอย่างเลยเนาะเธอมานี่มานี่มานี่กุ๊ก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  เอาอยู่ไหนวะเอานี่ไงข้างล่างก็ว่าอยู่มันเหลือตัวหนึ่ง หายไปไหนเอ็งรีบอาจจะหนีพ้นจากสายตาของพี่แล้วจะน้องโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วป่ะ ในนี้ก็น่าเป็นภูเขาโง่ๆที่หนึ่ง โอเคปากันเดี๋ยวเอ้ยนี่ไอ้แกะ มีหมูด้วย เอาดีป่ะวะผมว่าเราไปทำฟาร์มข้าวก่อนดีกว่าเนาะเอาฟาร์มข้าวแล้วก็ค่อยเอามาลากแกะไปดีกว่าอันนี้น่าจะ work กว่าตอนนี้เราปล่อยแกะไปก่อน เราอย่างน้อยเราก็ยังมีวัวดีที่ monster หรือว่าซอมบี้ต่างๆมันไม่ อ๋อตกใจ <laughs> นึกว่าตัวอะไรบ้าเลยนึกว่าแบบมีตัวอะไรใหม่ๆโผล่ขึ้นมา อะไรลูก อยู่ในน้ำนั่นแหละต่อไปเลยมึงอะ โธ่มาก็ตีเบาเหลือเกินจะจับไปเลี้ยงก็โอ้ย กากเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราโอ้ยผมว่าสู้ไม่น่าได้คือตอนแรกผมกะว่าผมจะทำกองทัพหมาไง กองทัพหมาแล้วเอาหมาไปสู้กับ ซอมบี้ <laughs> ผมว่า ไม่น่าจะสู้ได้นะใช่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะสู้ได้น่าจะตายทั้งกองทัพนั่นแหละทุกคน นี่มาเจอแก เอามาสิ ไม่ drop ด้วยขอบคุณครับ ไม่ drop ด้วยกูจะเป็นเวฟนักล่าอ่ะ อันนี้ มานี่ เฮ้ยเอาไม่โดนเนี่ยตาย เรียบร้อยนี่เรียบร้อยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น monster ตัวไหนกูก็จะฆ่านี่เฮ้ยได้เป็น สีแดง อ่ะเอามาหน่อยสีแดงอันนี้อ่ะสีขาวเหรอถ้าเป็นสองอันก็หนังสัตว์โอเค thank you อย่างน้อยก็รู้วิธีการหาบล็อกครับผมใช่ถือว่าดีถือว่าดีอย่างน้อยเราก็มีเตียงนอน <laughs> แล้วทางกลับบ้านกูอยู่ตรงไหนเนี่ยผมจะไม่เปิดดูพิกัดนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ถึงความเซียนไงคือแบบพี่เวฟเนี่ยเก่งเรื่อง Minecraft อยู่แล้วคืออยากให้ผมได้เล่นแค่นั้นแหละถ้าผมได้เล่น monster ก็ทำอะไรผมไม่ได้ขนาดจำทางนี่ยังไม่ดูพิกัดเลยนะรู้เลยว่าบ้านเราอยู่ทางนี้ โอ้ไอ้เหี้ยคนอะไรเก่งขนาดนี้ เรามาจากเส้นทางนั้นน่ะเราวิ่งไปตรงนู้นน่ะผมจำได้แล้วบ้านเราจะอยู่ทางนี้เยื้องๆทางนี้หน่อยเยื้องๆทางนี้หน่อยไม่ไกลมากอีกนิดเดียวจะถึงแล้วเนี่ยเดินไปข้างหน้านี้ก็ถึงแล้วนะบ้านอ่ะ เนี่ยเดินไปข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย บ้านเยื้องๆเยื้องๆทุกคนเยื้องๆอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่ต้องเจอเนี่ยมันอยู่ในโอ้ยนี่ก็จะปีนต้นไม้ทำหาเลยเหรอโอ้โถเดินดีๆมึงเดินไปบ้านนี่เนี่ย บ้านผมรู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนนี่ เป็นไงเป็นไงผมบอกแล้วมันต้องอยู่ทางนี้โอ้โถกดไลค์เลยกดไลค์เลยกดไลค์เลยมึงกดไลค์เลยมึงกดไลค์เลยโอ้โถ easy <laughs> กูกลับมาแล้วเนี่ยซอมบี้ก็จะหายไปด้วยนะทุกคนซึ่งก็จะมี what อ้าวไม่ drop ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ไม่ drop ขอบคุณครับอยู่ข้างล่างไปแล้วลูกเอ้ยไม่มีใครมาทำร้ายเองหรอกอันนี้ทิ้งไปครับมาเดี๋ยวเรามาเผาอาหารเราทิ้งไว้ดีกว่าอันนี้ได้โอ้ เผาอันนี้ไว้โอเคแล้วก็แบ่งมาด้วยฮะมึงอย่าไปเผามึงคนเดียว <laughs> เดี๋ยวเผาอันนี้ดีกว่าแล้วที่เหลือก็เก็บเดี๋ยวเราคราฟเตียงไว้ดีกว่าเนาะเตียงนี่เตียง อ่ะอย่างน้อยก็ save ไม่รู้ว่า save ได้หรือเปล่าเวอร์ชันนี้แล้วก็เอาอันนี้มา แค่นี้เราก็ได้พื้นที่บ้านแล้วทุกคน ง่ายผมว่าบ้านผมว่าเราจะเอาตรงนี้จริงดิว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบภูเขาล้อมรอบอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคหรือว่าเราจะเอาตรง ผมอยากได้เป็นแบบที่โล่งอ่ะแบบที่โล่งๆเลยเรียบๆอ่ะเรียบๆโล่งๆกว้างๆตรงนี้น่าจะได้นี่แต่ต้องมาถมอ่ะนะตรงนี้ผมว่าได้แต่ วิ่งมาแต่ไกลเลยว่าตรงนี้ได้แต่ว่าเราต้องถมเอานี้หน่อย ต้องถมเอานี้เพราะฉะนั้นตัดไม้ไปหน่อยแล้วกันทุกคนเกะกะต้นไม้พวกนี้เดี๋ยวเราจะเอาดินมาถมตรงนี้แทนนะครับซึ่ง ซอมบี้กำลังแบบตะกุยตะกายวิ่งมาหาแล้วแหละ อะไร ไอ้นี่ก็จะวิ่งมาอย่างเดียวเลยอะไรลูก เอาเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า ตายเหรอ เอาโดนต้นไม้ทับตายก็มีว่ะโอ้โห นี่อะไรฮะ monster มันดูโง่ใช่มันไม่เก่งอ่ะทุกคนผมบอกแล้วมันง่ายเหลือเกิน นี่แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้ผมว่าเราก็ควรที่จะเอาออกสองต้นเลยเพราะว่ามันจะได้โล่งๆไงคือที่อยากจะสร้างในที่โล่งๆคือผมจะไฟกับซอมบี้ได้แบบ ง่ายๆก็ได้ปะคืออยากจะไฟกับซอมบี้ได้แบบชัดเจนอ่ะทุกคนคือแบบอยากจะบวกแล้วก็อยากปะทะอะไรประมาณนี้ เนี่ยล้มไปลูก ล้มไปแล้วก็ drop ลูก drop ช้า drop ช้ามึงอะ drop ช้า drop ช้าตลอดเลยเนี่ยทุกคนผมว่าตรงนี้น่าจะทำเป็นบ้านได้น่าจะโอเคนะเนี่ยเราถมดินเข้าไป ถมดินแล้วกูจะเอาไอ้ก้อนลอยๆนี่ออกยังไงวะเนี่ย ไอ้เศษเนื้ออ๋อเนี่ยมันออกเองว่ะ โอ้โหเหมือนได้ยินที่กูพูดอ่ะผมว่าเราวางทับไปเลยก็ได้นะแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแอ่งน้ำที่เดียวแถวบ้านป่าวะ <laughs> นี่ถ้ากูทับหมดนี่มันก็แบบ เจ้าน้ำอ๋อมีน้ำอยู่ตรงนู้นอยู่นี่ว่าคิดมากโอเคเฮ้ยเนี่ยตรงนี้น่าจะได้ครับแล้วก็ถมข้างบนให้มันแบบขึ้นมาสัก2ชั้นก็น่าจะโอเคแล้วเป็นบ้านได้น่าจะ2ชั้นน่าจะเป็นบ้านได้เดี๋ยวขอดูดิ ดินที่บ้านเรามีเยอะปะดินที่บ้านเนี่ยมีอยู่ ไม่เยอะมากครับแต่ว่าก็พอที่จะใช้ได้อยู่ส่วนเหล็กเนี่ยเราน่าจะคราฟรั้วได้ แบม ว้าวได้1กองอีก32อันแต่ก็ยังไม่พอฮะเราต้องการรั้วที่มันดีกว่านี้แล้วก็มีน่องไก่มีไก่ให้ด้วยแล้วก็ ทางน้ำเนี่ย ไปเอาน้ำมาราดก่อนแล้วน้ำกูต้องไปเอาตรงนู้น <laughs> ลำบากเนี่ยพอมึงปิดถังน้ำแล้วพอมึงปิดตรงน้ำแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอันนี้ไง มีอยู่เทไปเลยครับ ไอ้ เพื่อเพิ่มผลผลิต จาก เกษตรกรอย่างเราคือ farmer เราจะเป็นเวฟ ผู้ทำฟาร์มอันนี้คือวางตัวนี้ต่อ แบม คือใครที่ติดตามพี่เวฟมาเนี่ยก็จะรู้ดีเนี่ยว่าพี่เวฟเนี่ยเล่นเอาชีวิตรอดไม่กากครับผมใช่คือกูเล่นเก่ง วางไปเลย ว้าว ขอบคุณครับสำหรับเมล็ดข้าวอุ้ยบรรยากาศเหมือนจะมืดแล้วว่ะเดี๋ยวต้องไปนอนแล้วทุกคนว่าผมจะลอง save ตรงนี้ก่อนใช่เพราะว่าอย่างน้อยเวลาเราตายเราจะได้มาเกิดตรงนี้ได้ไง เวลาเราตายอย่างน้อยเราก็ได้มาเกิดตรงนี้ซึ่ง ยากหมดแล้วเหรอ <laughs> ทำไมมันมีแต่ที่เป็นหลุมจังวะนี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้นี่นี่ได้ฮะ วาง แล้วก็ปิด เรียบร้อยได้เมล็ดมาโอ้เยอะเลยเว้ยโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมพี่เวฟขอให้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมซึ่ง part หน้าหวังว่าเราจะมีบ้านของเราสักทีนะซึ่ง ให้เล่นรอไหมให้เล่นรอไหมผมเล่นรอได้นะเดี๋ยว part หน้าเราจะมาถมที่แล้วก็เริ่มล้อมรั้วบ้านกันดีกว่าเนาะประมาณนั้นประมาณนั้นซึ่งพี่เวฟก็จะเอาดินตรงนี้แหละในการที่เราจะเอาไปถมที่ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะเป็นบ้านของเราก็ประมาณนั้นละกันโอเคขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วลาก่อน ขอฟาร์มเอาดินแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปถมตรงนู้นไว้รอเลยนะทุกคนนะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ่ะเฮ้ย